คำธรรมชาติที่อิ่มนั่น เราจะนำมาพูดกันได้อย่างไร เพราะมันมีรูปลักษณะพอที่จะนำมาพูดได้ แต่ก็ไม่มีใครสงสัยบรรดาผู้อิ่มแล้วนะ ท่านผู้อิ่ม โลกเสียทุกอย่างหรืออิ่มธรรมเสียทุกอย่าง ก็ ทำไมถึงว่าอิ่มโลกอิ่มธรรมคือไม่ติดทั้งโลกติดทั้งธรรม จึงเรียกว่าอิ่ม ผู้ที่อิ่มและเช่นนั้น ท่านก็เป็นนิพพานเต็มที่ถึงอิ่ม นั่นแหละจิตเป็นนิพพานจิตจิตที่อิ่มตัวเต็มที่แล้ว ไม่ว่าการทำสรรเสริญไม่ว่าคำนินทามีน้ำหนักเท่ากัน เพราะเป็นกิริยาของสมมติทั้งหมด อันนั้นไม่รับ เพราะนั้นไม่ใช่สมมติ ไม่ใช่วิสัยจะมารับสิ่งเหล่านี้ ก็เทียบกันได้เท่านั้นแหละอย่างที่ว่าอิ่มเนี่ย ใครจะนำมาแจงได้ไหม ความอิ่มนั้นมีรูปลักษณะยังไง มีอาการยังไงแสดงไม่ได้แต่ก็ไม่มีใครสงสัยเพราะต่างคนต่าง ก็ได้รับทานจนถึงความอิ่มด้วยกันมาเป็นประจำอยู่แล้ว นั่นถ้าถ้าอิ่มเต็มที่แล้วมันก็ รู้ตัวเอง จิตเมื่ออิ่มเต็มที่แล้วก็อย่างนั้น เราก็พูดถึงเรื่องนิพพานศูนย์ก่อนเราก็เราก็พูดอย่างนี้แล้วก็แยกไปอีก วันนี้เวลาเนี่ยความอิ่มของเราที่อิ่มอยู่ด้วยกันเนี่ยเรารับทานใหม่ๆเนี่ย แล้วศูนย์ไหมล่ะ รู้อยู่ไหม มันศูนย์ไปไหนไหมอีกความอิ่มนะเวลาเนี้ยต่างคนต่างรับทานด้วยกันอิ่มแล้วก็มาคุยธรรมะกันนี่นะ ความอิ่มนั้นประจักษ์อยู่ไหมประจักษ์ แล้วนำมาแสดงออกได้ไหมว่าเป็นรูปลักษณะไงแสดงไม่ได้แล้วศูนย์ไหมล่ะ ไม่ศูนย์นั่น รู้อยู่เฉพาะอย่างนี้นั่นก็อย่างนั้นเลยว่ะ อ่าถามสองข้อ ข้อหนึ่ง เคยสร้างบารมีมาก่อนอย่างนั้นอย่างนี้อะไรว่าอะไร นี่เราก็สรุปยอดเอาเลย ตั้งข้อเปรียบเทียบนั่นเอง เข้าใจในขณะนั้น เราพูดไปถึงเรื่องบุญเรื่องบาป โลกเดี๋ยวนี้มัน มันไปลบล้าง ขวากลบล้างหนามนะ หนามอยู่ตามหนทางก็ว่าไม่มี มันลบล้างนรกสวรรค์นั่นมันลบล้างบุญลบล้างบาปนั่นนะ มันเป็นทำนองเดียวกันกับ เขาเดินไปด้วยความประมาท ตามสายทาง มีขวากมีหนามก็ไม่ระวังมีหัวตอมันก็ไม่ระวัง มีหินอยู่ นั่นก็ไม่ระวัง ความเข้าใจว่าไม่มีนั่นแหละ มัน เหยียบขวากเหยียบหนามก็เหยียบในขณะที่เข้าใจว่าหนามไม่มีนั่นแหละว่า มันโดนสะดุดก็ ในขณะที่โดนสะดุดก็คือขณะที่ เข้าใจว่าหัวตอไม่มีหรือหินไม่มีนั่นเองมันโดนว่า เพราะความมีอยู่นั้น มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสำคัญว่าไม่มีความสำคัญว่าไม่มีนี่ลบล้างสิ่งมีอยู่นั้นไม่ได้เพราะฉะนั้นคนจึงต้องเหยียบขวากเหยียบหนาม ตกเหวตกบ่อกัน โดนสะดุดกันโดนนั่นโดนนี่กัน เข้าใจว่าไม่มีอะไรแล้วโดนเอาโดนเอานั่น ผู้นั้นนะผู้เจ็บผู้เข้าใจว่าไม่มีผู้เข้าใจว่ามีผู้นั้นระวัง ไม่ค่อยเจ็บ เดินไปตามถนนทางก็ดูถนนทางให้ชัดเจน ขวากหนามก็ไม่เหยียบหินก็ไม่โดน ตอไม้ก็ไม่โดน ผู้นั้นปลอดภัยเพราะผู้นั้นระวังเพราะเข้าใจว่าสิ่งนั้นมีอยู่ อาจจะมีอยู่ในสถานที่ใดก็ได้ ความระวังไปตลอดสายนั้นคือความไม่ประมาทผู้นั้นปลอดภัย กว่าคนที่ไปด้วยความประมาทเข้าใจว่าอะไรไม่มี นี่ก็เหมือนกัน สิ่งเหล่านี้มีอยู่ในโลกที่นี้บาปบุญก็มีอยู่ในโลกเหมือนกัน อืม เคยมีมาตั้งแต่กาลไหนๆบาปก็ดีบุญก็ดีนรกก็ดีสวรรค์ก็ดี เป็นสิ่งที่มีอยู่ ส่วนความสำคัญเราจะว่า จะว่ามีหรือไม่มีก็ตาม สิ่งนั้นมีอยู่แล้วจะสำคัญว่าไม่มีก็สำคัญเฉยๆไม่สามารถลบล้างสิ่งที่มีอยู่แล้วได้เช่นเดียวกับ เราสำคัญว่าหนามไม่มี หัวตอไม่มี อย่างนี้เป็นความสำคัญเฉยๆสิ่งนั้นมีอยู่ไม่ขึ้นอยู่กับ การสำคัญและไม่สำคัญของใคร ลบล้างไม่ได้ อันนี้ผู้ที่จะ โดนบาป โดนนรกก็คือผู้ที่เข้าใจว่านรกไม่มีนั่นแหละ ว่าบาปไม่มีนั่นแหละมันโดนไม่มีผู้ใดจะไปโดนนะ จะไปตกนรกกับผู้ที่ว่านรกไม่มีนั่นแหละ ผู้ที่จะโดนบาป เป็นความทุกข์ทรมานก็คือผู้เข้าใจว่าบาปไม่มีนั่นแหละผู้นั้นไม่ระวัง เหมือนกับคนเดินทางไม่ระวัง ว่าขวากว่าหนามมีว่าหัวตอมีว่าก้อนหิน สิ่งที่จะโดน เท้าไม่มี นั่นแหละโดนเอาโดนเอาเหยียบเอาเหยียบเอา เป็นอย่างนั้นแหละ อ่ามันเป็นไปตามความสำคัญแล้วคนตาบอดนี่มันมองเห็นอะไรนี่ ก็ไม่น่าจะมีอะไรมาโดนมันได้ เพราะมันไม่เห็นนี่ ทำมีทำไมข้าไม่เห็น แล้วก็โดนไม้ก็ตาบอดนั้นโดนเก่งกว่าเขา มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตาบอดนี่มันขึ้นอยู่กับความมีอยู่ของมัน นี่พวกเรามันบอดจะว่าไง ตั้งแต่สิ่งที่มีอยู่มันยังโดน มีอยู่อย่างหยาบๆเป็นนิสัยของตามองเห็นได้อย่างชัดๆมันยังโดนได้เหยียบได้ สิ่งที่เป็นของละเอียด ทำไมมันจะ โดนไม่ได้ เรายังเชื่อเราอยู่เหรือวะ ตาบอดขนาดนี้ยังอวดว่าตัวเก่งอยู่เลยวะ พระพุทธเจ้าไม่ใช่คนตาบอด โลกวิทูฟังสิ รู้แจ้งเห็นจริงโลกทุกอย่างโลกนอกโลกในรู้ตลอดทั่วถึงโลกทิพย์โลกธรรมดารู้หมด โลกทิพย์ก็คือสามารถได้มองเห็นด้วยพระจักษุญาณ ทิพโสตทิพจักษุ นะ พระองค์มีทิพย์นี่ สิ่งที่โลกทิพย์พระองค์ก็มีเครื่องรับทิพย์ ดูอย่างวิทยุสิโทรทัศน์สิ แต่ก่อนใครเห็นมีเมื่อไหร่พูดกันเชื่อเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวนี้มันเกลื่อน แล้วทำลายคนแล้วก็ชิบหายวายป่วงไปมันก็ยังพอใจเห็นไหมล่ะ นั่นแหละถ้าสามารถ เขาทำกันอยู่ที่ไหน โลกไหนมันก็เอามาดูได้ อยู่ในบ้านของตัวเองยังดูได้เห็นได้ แล้วพี่นายสิ นั่นแหละของมีอยู่นั่นแหละเขาทำกันอยู่นั่นมันมีอยู่นั่น มันมีเครื่องรับมันมันก็ได้ อย่างโทรทัศน์ เขาชกมวยเมืองไหนเนี่ย มันมาเปิดดูได้ นี่ดูสิ แต่ก่อนมันมีได้เมื่อไหร่แล้วปฏิเสธได้หรือว่าสิ่งเหล่านี้มันไม่มี แต่มันไม่สามารถที่จะ ทำขึ้นให้ปรากฏชัดเจนได้อย่างทุกวันนี้ นั่นมันก็อย่างนั้นแหละ พระพุทธเจ้ายิ่งฉลาดแหลมคม กว่าพวกนี้เป็นไหนไหน โลกทิพย์มันต้องไปหาเครื่องอะไรมาเป็นเครื่องประกอบ โลกทิพย์ก็ พระองค์ก็ก็มีธรรมทิพย์นี่วาง ทิพย์โสตเนี่ยหูทิพย์เสีย ทิพย์ประจักษุญาณเนี่ยตาทิพย์เสียไม่ใช่ตาเนื้อ สิ่งที่มองควรจะแต่แต่ตาเนื้อพระองค์ก็เอาตาเนื้อดู สิ่งที่ควรจะหูเนื้อก็เอาหูเนื้อฟัง สิ่งที่ควรจะหูทิพย์ก็เอาหูทิพย์ฟัง สิ่งที่ควรจะตาทิพย์ก็เอาตาทิพย์ฟังเพราะมันมีอยู่ทุกแง่ทุกมุมมีอยู่ หลายขั้นหลายตอนทั้งหยาบทั้งละเอียดโลกอันนี้ คำว่าสัตว์เท่านั้น ไอ้สัตว์อย่างใหญ่ๆโตๆอย่าง สัตว์ในทะเลหรือ ช้างอย่างนี้มันก็มี เล็กกว่านั้นลงมามันก็มี จนกระทั่งเชื้อโรคนะมันละเอียดขนาดไหนถ้ามันมีเครื่อง กล้องขยายหรือกล้องส่องมันก็ไม่เห็น ลำพังตาเนื้อของเรา ไม่เห็น แล้วเมื่อไม่เห็นมันเป็นอันตรายต่อคนได้ไหมคนไม่เห็น เช่นโรคอหิวาเป็นต้น มันทำลายคนตายมาสักเท่าไหร่แล้ว นี่เพราะไม่มีเครื่องทันมานั่นเองถ้ามีเครื่องแล้วพิสูจน์จนปั๊บก็รู้โอ้โรคอหิวา น้ำมีเชื้อโรคนะ สิ่งที่เราไม่เห็นนั่นน่ะมันเป็นภัยต่อเรา เราไม่เห็นแล้วว่ามันไม่มีมันผิด สิ่งที่มีมันมีอยู่ จึงต้องระมัดระวังดังพระพุทธเจ้าสอนว่าบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มี ทุกๆพระองค์สอนอย่างนี้ทั้งนั้นไม่มีองค์ใดที่จะก้าวก่าย ในการสอนโลกเพราะทรงรู้อย่างเดียวกันเห็นอย่างเดียวกันมาแล้ว ไม่ว่าพระพุทธเจ้าองค์ใด สอนแบบเดียวกันหมดสอนอรรถสอนธรรม ไม่ได้ก้าวก่ายกันแม้นิดหนึ่งเลย เพราะทรงรู้ทรงเห็นธรรมชาติแห่งความจริงเหล่านั้นเหมือนกัน การสอนจึงสอนแบบเดียวกัน เราไม่รู้ไม่เห็นเหมือนสิ่งนั้นไม่มี นี่แหละมันต่างกันอย่างนี้กับคนเราให้ดูเอาหากพระพุทธเจ้าเหมือนกับคนเราทั่วๆไปนี้จะยอมจำนนพระองค์ว่าเป็นพุทธังสรณังคัจฉามิได้ยังไง ธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิให้เสียเวลาเวลาเหนื่อยเปล่าๆทำไม ก็เพราะท่านวิเศษเลิศกว่าเราเราไม่รู้ท่านรู้ เราไม่เห็นท่านสามารถเห็นเนี่ย สิ่งที่เราไม่รู้สิ่งที่เราไม่เห็นท่านสามารถทั้งนั้น ว่า สิ่งที่เราทำไม่ได้ท่านทำได้สิ่งที่เราละไม่ได้ท่านละได้นั่น นั่นที่เป็นของอาจารย์กว่ากันก็เป็นเพราะเหตุนี้เอง สมรรถภาพคือความสามารถต่างกัน การสอนอรรถสอนธรรมก็ ลุ่มลึก ละเอียดละออสุขุมถึงจิตถึงใจเพราะทรงรู้แล้วเห็นแล้วจึงนำมาสอนไม่มีการสะทกสะท้าน สอนตามสิ่งที่ทรงรู้แล้วเห็นแล้วทั้งวิธีการดำเนินวิธีละวิธีถอนวิธีบำเพ็ญให้เกิดให้มีให้เจริญขึ้นโดยลำดับดับเป็นแต่วิธีที่ทรงรู้ทรงเห็นทรง ได้รับผลมาแล้วทั้งนั้น นำสิ่งเหล่านี้มาสอนโลกจึงหาทางผิดไปไม่ได้ เห็นแล้วทุกอย่าง นำมาสอนโลก ใครจะพูดที่พูดด้วยความถูกต้องแม่นยำยิ่งกว่าพระพุทธเจ้านี้ไม่มีในโลกนี้ว่างั้นเลย ถึงความเป็นอรหันต์มีสาวก นำธรรมที่จะนำมา สอนโลกมีความแคบ ยากละเอียดต่างกันกับพระพุทธเจ้าอยู่มาก เพราะอันหนึ่งพุทธวิสัยเป็นวิสัยของพระพุทธเจ้า อันหนึ่งสาวกวิสัยเป็นวิสัยของสาวกแต่ความบริสุทธิ์นั้นเหมือนกัน ในแง่ของสมมุติแห่งธรรมที่จะนำออกมาใช้สอนสั่งสอนโลกนี้ไม่มีใครจะเสมอพระพุทธเจ้า ทรงแสดงได้อย่างละเอียดกว้างขวาง แม้แต่สาวกด้วยกันก็ยังต้องผิดกันเช่นพระสารีบุตรมีความเฉลียวฉลาดมาก อุบายวิธีการสั่งสอนนี้แหลมคมมาก รองพระพุทธเจ้าลงมา พระโมคคัลลามีฤทธาศักดานุภาพ นี่ก็รองพระพุทธเจ้าลงมา ดีไปคนละด้านละทาง อย่างพระอนุรุทธะสามารถรู้เรื่องปรจิตวิชาคือวาระจิตของคนอื่นคนใดก็ตามแม้แต่เทวบุตรเทวดาพระ อนุรุทธะ ทราบโดยละเอียดละออ เราจะเห็นได้ขณะที่ พระองค์ ทรงทำหน้าที่ปรินิพพาน เมื่อประทานพระโอวาทวาระสุดท้าย โอวาทในวาระสุดท้ายนั้นก็ เป็นภาษาไทยท่านว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันนี้เราเตือนเธอทั้งหลาย สังขารมีความเกิดขึ้น และเสื่อมไปดับไปอยู่อย่างนี้เป็นประจำ จงพิจารณาสังขารนั้นนี้ ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ในพระโอวาทที่ทรงสอนในวาระสุดท้ายเราจะหมายถึงสังขารอะไร แล้วขณะที่ฟังนั้นมีแต่พระสงฆ์สาวกทั้งนั้น อย่างน้อยก็ เป็นพระที่มุ่งหน้ามุ่งตาถึงเป็นกัลยาณปุถุชนก็เป็นผู้มุ่งต่อธรรมอย่างนี้แล้ว นอกจากนั้นก็เป็นพระโสดาสกิทาอนาคาพระ อรหันต์กันแล้ว ญาติโยมไม่เข้าไปเกี่ยวข้องในขณะนั้นพระองค์จะทรงแสดงสังขารประเภทนี้ หมายความลึกตื้นอย่างละเอียดขนาดไหนถ้าไม่หมายถึงสังขารตัวอยู่ภายในจิตที่ปรุงยับยับยับตลอดเวลานี้เราเชื่อแน่เหลือเกิน ว่าพระโอวาทวาระสุดท้ายจะต้องอย่างถึงสังขารที่ละเอียดสุด เพื่อไปพระนิพพานในขณะนั้นเท่านั้น แต่จะตีความหมายว่าสังขารต้นไม้ภูเขามันเป็นของไม่เที่ยงนะสาวกทั้งหลายบาทนั้นก็ว่าแต่ว่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์เท่านั้นแหละ ใน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะอย่างลงสังขารธรรมคือความปรุงของจิตนี้ให้เหมาะสมกับปัจฉิมโอวาท โดยศาสดา ผู้สำคัญจะปรินิพพานในขณะนั้น เจ้า ทำหยาบๆมา แสดงไปธรรมดาธรรมดาได้อย่างไรเพราะเวลานั้นไม่ใช่ เวลาธรรมดาเป็นวิสามัญเวลาวิสามัญธรรมดา อืมเป็นวิสามัญ หนึ่งจะปรินิพพานอยู่แล้วในขณะนั้น สองพระสงฆ์ที่ เฝ้าพระองค์อยู่เวลานั้นมีแต่ผู้เตรียมพร้อมแล้ว ตั้งแต่พระอรหันต์ลงมาจนกระทั่งถึงกัลยาณ ปุถุชนคือภิกษุ เรื่อยลงมาเป็นลำดับ จำต้อง รับสั่งถึงเรื่องสังขารภายในทีเดียว เราแน่ใจ ให้ดูนี่นะ พอจากนั้นแล้วก็ปิดพระโอษฐ์ ทรงทำหน้าที่ปรินิพพาน ในขณะที่ทำหน้าที่นั้นพระสงฆ์สาวกก็ห้อมล้อมอยู่ พระอนุรุทธะก็อยู่ที่นั่นด้วย เมื่อทรงเข้าปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานจตุตฌาน อันเป็นรูปฌานสี่ แล้วก็ก้าวเข้าสู่ อรูปฌานสี่คืออากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากิญจัญญายตนะเนสัญญานาสัญญายตนะ แล้วก็ ก้าวเข้าสู่สัญญาเวทยิตนิโรธสมาบัติ ทรงดับสัญญาและเวทนา ขณะนั้นระงับเงียบ บรรดาพระสงฆ์ที่อยู่นั้น เกิดความสงสัยว่านี่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วหรือ พระอนุทะเป็นผู้บอกเนี่ยฟังสิ ยังยังไม่ปรินิพพาน กำลัง ประทับอยู่ที่สัญญาเวทยิตนิโรธ พอ พระจิตเสด็จเคลื่อนถอยออกมาจากสัญญาเวทยิตนิโรธก็บอกโดยลำดับลำดับจนกระทั่งถึงพระจิตบริสุทธิ์ธรรมดา คือลงมารูปฌานสี่ก็ลงมารูปฌานสี่จนกระทั่งถึง พระจิตบริสุทธิ์ธรรมดาทีนี้ก้าวเข้าไปอีกนี่เขาบอกพระนุทะบอกโดยลำดับลำดับนั่นฟังสิ นี่แหละปรจิตวิชา สามารถรู้พระจิตของพระพุทธเจ้าแม้บริสุทธิ์เพียงไรก็สามารถรู้นั่นถ้าเป็นของศูนย์รู้ได้ยังไง จิตบริสุทธิ์แล้วศูนย์รู้ได้ยังไง ไม่ศูนย์นะที่ถึงรู้ได้พระอนุรุทธะก็เป็นพระอรหันต์แล้วพระอนุรุทธะก็ไม่ศูนย์ สามารถรู้ พระจิตของพระพุทธเจ้าที่กำลังเสด็จก้าวเข้าสู่ฌานใด ปฐมฌานนี้เป็นสมมุติฌานแต่ละฌานเป็นสมมุติ เมื่อจิตวิมุตติคือพระจิตของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นวิมุตติแล้ว ผ่านไปในฌานใด ผู้บริสุทธิ์ธรรมชาติที่บริสุทธิ์นั้นผ่านไปในฌานใด พระอนุรุทธะบอกโดยลำดับ กำลัง เสด็จเข้าฌานนั้นฌานนั้นฌานนั้นเพราะมีสมมุติเป็นเครื่องพาดพิง พอพูดได้ว่าพระจิตที่บริสุทธิ์นั้นกำลังก้าวเข้า ผ่านฌานนั้นฌานนั้น ถ้าหากไม่มี สมมุตินี้เข้าไปเกี่ยวข้องเลยถ้าจิตนั้นแม้จะมีอยู่เพียงไรก็ตามพูดไม่ได้ ทีนี้พอออกจากปฐมจากจตุตฌานแล้ว ไม่ เสด็จเข้าสู่ รูปฌานสี่ อรูปฌานสี่ก็ไม่เสด็จเข้ารูปฌานสี่ก็ ผ่านมาแล้วนั่นล่ะที่นี่ ปรินิพพานในท่ามกลางแห่งสมมุติ ทั้งสอง คือรูปฌานก็เป็นสมมุติรูปฌานก็เป็นสมมุติ เสาออกเสด็จออกท่ามกลาง พอถึงจุดถึงตรงนั้นแล้วพระอนุรุทธะก็หมดวิสุทธิวิสัย ว่าที่นี้ปรินิพพานแล้วนะ คือไปพาดพิงกับอะไรอีกไม่มี มีเฉพาะพระสรีระในขณะนั้นไม่ได้เห็นชัดเจน นั่นเราพิจารณาแบบนี้ นี่พระอนุรุทธะท่านสามารถต่างนั้น พระสงฆ์เหล่านั้นเป็นพระหลานก็จริงแต่ไม่มีผู้เชี่ยวชาญ ทางด้านปรยิตวิชาเหมือนพระอนุรุทธะและจึงสมนามว่าพระอนุรุทธะเป็นเอรคะทางปรยิตวิชา สามารถรู้วาระจิตของ ใครๆได้ทั้งนั้น แม้แต่เทวดา ที่มาเกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า ขณะที่พระองค์ปรินิพพานแล้วจะเอานำพระสรีระศพออกทางทิศใดนี่ ต้องก็ต้องพระอนุรุทธะเป็นผู้บอก พระอนุรุทธะพระเทวดาทั้งหลายไม่ต้องการให้ไปทางทิศนั้นที่นั่นต้องการให้ไปทางทิศนั้นน่ะ รู้จนกระทั่งถึงความประสงค์ของเทวดาครั้งนี้ แล้วเอาไปทางทิศอื่นก็ไม่ได้จริงๆต้องไปทางทิศที่เทวดาทั้งหลาย ต้องการตามที่พระอนุรุทธะบอกไว้ แล้วไปทางนั้นไปได้ แต่เวลาจะถวาย เพลิงพระองค์ ก็ยังถวายไม่ได้ เทพทั้งหลายยังไม่ยัง ยังไม่ยินยอมให้ให้ ถวายพระเพลิงเพราะพระกัสสปะ มหาเทพระมหากัสสปะกำลังเดินทางมาจะ มากราบพระสรีระศพของพระพุทธเจ้า หลังจากนั้นแล้วถึงจะทำได้แน่ ทั้งทั้งที่เวลานั้นก็ไม่ทราบพระกัสสปะอยู่ที่ไหน ทางเด็ มันสุดวิสัยไม่สำหรับพวกเรา แต่สำหรับพระอนุรุทธะไม่ใช่สุดวิสัย เหมือนบอกคนตาบอดเขาอย่างหนึ่งเขาจะว่าว่าพระอนุรุทธะนั้นเป็นบ้าอยู่คนเดียว พูดอะไรไม่รู้เรื่องรู้ราว เทวดาที่ไหนพระกัสสปะที่ไหนไม่เห็นนี่ แล้วก็ไม่นานพระกัสสปะก็มา พาบริษัทบริวารมากราบพระสรีระศพของพระองค์ แล้วก็จากนั้นมาอ้าวที่นี่พระ พระราชทานถวายเพลิงท่านได้ ไม่มีอะไรขัดข้องก็ถวายเพลิงก็พบเลย ตอนแรกถวายไม่ได้ถวายเพลิงไม่ได้ถวายก็ไม่ไหม้ ฟังเลย นั้นเป็นความจริงทุกอย่าง เพราะอันนี้เป็นวัตถุอันนั้นเป็นใจที่ทำนายที่ถ่ายออกมาถ่ายออกมาทางมาก็เป็นตามนั้นจริงๆเห็นไม่ให้ออกทางทิศนั้นทิศนี้ให้ออกทางทิศเหนืออย่างนี้ เทวดาทั้งหลายมีความต้องการอยากให้พระเจ้าศพของพระองค์ออกทางด้านทิศเหนือนี่ออกไปทางทิศอื่นก็ไม่ได้ไหน ฝืนไปไม่ได้ ต้องออกทางทิศนั้นเราไม่เห็นตัวแต่ว่าพระเจ้าศพไปไม่ได้ ทำให้หนักให้อะไรไปไม่ได้ไม่เคลื่อนย้ายไปเอา เฉยๆนี่จะว่าไง นั่นแหละพลังของฤทธาสดานุภาพของพวกเทวดาทั้งหลาย มีพลังเราไม่มองเห็น ที่ดูเราปาไม้ไปเนี่ยพลังอันหนึ่งมัน ที่เราปาไม้ไปพลังอันหนึ่งที่มันหนุน ไม้ให้ตกไปโน้นตกไปนี้เนี่ยเรามองไม่เห็นเห็นแต่ไม้เท่านั้น หรือธนูยิงไปจากแหล่งเนี่ย หรือยิงปืนออกไปจากกระบอกปากกระบอกปืนเนี่ย มันพุ่งไปไหนพลังเรามองไม่เห็น แต่มันไปได้ยังไงมันไม่มีพลังมันไปได้ยังไงนั่นอยู่ที่อันนั้นล่ะ อันลึกลับ อะไรจะลึกลับ หรือละเอียดยิ่งกว่าศาสนา สิ่งเหล่านี้ไม่ นอกเหนือบงคำสอนของพระพุทธเจ้าทรงรู้ทรงเห็นทุกสิ่งทุกอย่างและแสดงออก ให้เห็นชัดเจน พระสาวกแต่ละองค์ละองค์มีความสามารถต่างกันจึงได้ รับเอตทัคคะจากพระองค์ที่ทรงตั้งให้องค์นั้นเป็นเอตทัคคะในทางนั้นเช่นพระปุณณมันตนีบุตรเป็นเอตทัคคะในทางธรรมกถึกเอก ไม่มีใครเสมอว่า ทางที่ พระสารีบุตร ทรงทางปัญญา เฉลียวฉลาดทางด้านปัญญาพระโมคคัลลาเก่งทางนิทาสดานุภาพ พระปุณณมันตนีบุตร อย่างที่ท่านอาจารย์มั่นท่านพูด เข้าทีนะ ท่านเทศ เน้นหนักลงในสัลเลขธรรมสิบประการ